ลำพูน วอร์ริเออร์พบปัญหาที่น่าตกใจในไทยลีก หลังจาก สิบ เกมแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ทีม ราชันโคขาว ยังไม่สามารถเป็นตัวแทนคุณภาพของตนเองได้พวกเขาตกอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางด้วยเพียง หก คะแนนเท่านั้น และนี่ยังไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจที่สุด ทีมยังไม่เคยชนะในบ้านเมื่อ เจ็ด เดือน อันทรงความหมายอย่างยิ่งคือการเสียชัยติดต่อกัน หก นัด และสถิติที่น่ากังวลเมื่อเทียบกับฤดูกาลแรก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่จบลงแค่นี้ สถิติที่น่าสนใจมากกว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเราไปย้อนอดีตกลับไปในฤดูกาลแรกที่ลำพูน วอร์ริเออร์เลื่อนชั้นมาเล่นในไทยลีก พวกเขามีสถิติที่คล้ายกับฤดูกาลปัจจุบัน ดังนี้ ฤดูกาลอันดับจำนวนแต้ม สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิบหก หก คะแนน สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด คะแนน สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิบห้า แปด คะแนน สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สิบหก หก คะแนน ถ้าพวกเขาจะไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์ซ้ำตัวเอง พวกเขาจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาในทันที การไม่ชนะในบ้านเป็นเวลานานมันส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของทีม และอาจทำให้แฟนบอลของทีมต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมต้องการหลีกเลี่ยง แต่ที่น่าสนใจคือทำไมทีมถึงตกอยู่ในล่างตาราง มีหลายปัจจัยที่อาจมีผลต่อผลการแข่งขัน แต่คำถามที่น่าสนใจคือทีม จะสามารถหาทางออกได้อย่างไร จะเปลี่ยนแปลงการเล่นของตนเองอย่างไร หรือมีสิ่งใดบางอย่างที่ผิดปกติกับการจัดการทีม นี่คือภารกิจที่ลำพูน วอร์ริเออร์ต้องเผชิญกันการดึงทีมออกจากโซนตกชั้น และการชนะในบ้านอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลของทีมหวังเห็นอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงอาจต้องการเวลาและความพยายามจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องปัญหาที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้มีวันและหนึ่งวิธีการแก้ไข ดังนั้นการพูดถึงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจคุณคิดว่าทีมจะสามารถหาทางออกได้อย่างไร